ให้ยเจ้าก็
ไม่
อ่า
ครับ
ทูต T-Pop ของเราวันนี้
เป็นทู T-Pop
อ่า เป็นหนึ่งหนึ่งในทูต T-Pop ลูก
ครับ
ยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับจริงๆเป็นเกียรติมากที่แบบว่าทาง จี ดี เอช ให้โอกาสนี้กับโปเป็นโอกาสใหญ่มากพอสมควรที่แบบว่าได้มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ
เปิดตัวเหมือนเดบิวต์ใหญ่
ใช่ครับแต่ว่าก็มีเพื่อนๆร่วมเพื่อนๆต่างวงใช่มาแบบว่า featuring
อันนี้ถามความรู้สึกก่อนเลย
ด้วยกันครับ
พอเขาบอกว่าได้มาร้องเพลงให้กับ จี ดี เอช มันเป็นซาวด์แทร็กครับรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆเซอร์ไพรส์มากครับ เหมือนแบบว่า เรา เจอเจอแบบว่าไม่เหมือนว่าเราแบบทำตามความฝันได้อีกก้าวหนึ่งแล้วกันครับเพราะว่า จี ดี เอช ก็แบบว่าเป็นค่ายหนังที่โปเองก็ เราทุกคนเราทุกคนก็ดูตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยคิดว่า มันเป็นอะไรที่ complete กับเรามากๆที่แบบว่าเราได้มาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ของค่ายนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดไหมว่าถ้าเขาถึงเลือกเขาวะเราจะต้องยังไงเซนี่อาโปนะอย่างนี้น่ะ
<laughs> จริงๆก็แอบคิดเหมือนกันครับว่าเหตุผลอะไรหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ลองเคยมีวันหนึ่งที่แบบเราไปอัดเพลงกันแล้วก็ลองมามองๆกันแล้วก็รู้สึกว่ามันคือความแตกต่างที่แบบว่าพอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวใช่ครับ
แล้วพอได้มาร่วมงานกับแบบโหคนอื่นเขาแบบเดบิวต์ไปแล้วเนาะเออเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแอบกด
โดนแกล้งไหมด้วยอ่ะ
แอบกดดันแกล้งพี่ฮายชอบแกล้งหนูพี่ฮายแกล้งหนูบ่อยมาก <laughs> ใช่ครับแล้วก็จริงๆกดดันครับกดดันที่แบบว่า โปอาจจะกลัวว่าแบบว่าอาจจะยังทำจุดไหนได้ยังไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆคอยแบบว่าให้คำแนะนำคอยช่วยอยู่ตลอดเวลาอะไร
แล้วในส่วนของทั้งเพลงและคือแบบการเล่น เอ็ม วี ด้วยเนอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าประกอบหนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกยังไงแบบเฮ้ยมันตรงไหนคือแบบส่วนยากของเราไหมเอ่ย
จริงๆถ้าในเรื่อง เอ็ม วี มันไม่ยากเลยครับเพราะว่าเราใช้ความแบบว่า
ดาราท่านหนึ่งมากเลยอ่ะเออ
กากกัน พอเราใช้ความกากกันหนูเชื่อว่า เอ็ม วี ไม่มีอะไรยากเลย <laughs> ถ้าทุกคนได้ดู เอ็ม วี ไม่มีอะไรยากเลยใช่ครับแต่ว่าในเรื่องของเพลงแล้วกันครับเพลงอาจจะ มี ข้อเอ่อขัดข้องนิดหน่อยเพราะว่า <laughs> โปเองก็แบบว่าอาจจะยังไม่ได้แบบมีความรู้เยอะเท่าไหร่เพราะเป็นการแบบว่าร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ครั้งแรกของโปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ยังดีที่ได้ผู้ใหญ่คอยไกด์เอาไว้ให้พี่กรณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
และอย่างในส่วนที่แบบว่าพอไปได้มาแบบร่วมงานกับ จี ดี เอช แล้วว่ามีใครจีบเราหรือเราไปจีบใครที่จะแบบขออยากเล่นหนังด้วย
อุ้ยอันนี้
อ่ะบทดังๆพูดดังๆ
อันนี้หนูไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ก็รอโอกาสใหม่ๆนะคะแบบว่ารับรับรับทุกงานงานแสดงก็รับนะคะ
อยากเห็นหมวดอ้อนจังเลยอ่ะหมวดอ้อนใส่เขาก็คือแบบอยากแสดงอะไร
เอ่อผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนก็โปยังรับงานการแสดงนะครับก็ถ้าทุกคนเชื่อใจในฝีมือการแสดงของโปก็นำโปไปเล่นได้เลยครับ
พร้อมทุกบท
พร้อมทุกบท
มีบทไหนอยากเป็นพิเศษ
บทที่อยากเล่นเป็นพิเศษก็ต้องน้ำตากามเทพอยู่แล้ว <laughs> เป็นคุณโชลี่ <laughs> อะไร
ตอนนั้นเลยใช่ไหม
ประมาณนั้นเลย
อ่ะถามถึงเราเพิ่งไปเฉิดฉายเวทีแฟชั่น
อ่า อืม
ยังไงบ้างคะรูปออกมาสวยทุกรูป
โห ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็จริงๆไม่ใช่งานเดินแฟชั่นครั้งครั้งแรกของโปแต่ว่าก็เป็นงานแฟชั่นครั้งใหญ่เหมือนกันใหญ่มากๆเลยเพราะว่าก็เป็นแบบว่า Bangkok International Fashion Week อะไรอย่างเงี้ย
ขอขออีกสักรอบ
Bangkok International Fashion Week อะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่า อย่างที่รู้ๆกันคือมีอินฟลูเอนเซอร์หรือแบบว่าดารานักร้องเยอะแยะมากมายก็ไปร่วมเดินอะไรอย่างเงี้ยครับโปเองก็แอบตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเดินแบบที่จริงจังขนาดนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เช็ค feedback ไหมชื่อเรานี่คือขึ้นแบบเป็นหลายที่เหมือนกันนะ TikTok เอ้ยทวิตเตอร์เอ้ยใดๆ
อ๋อ โอ้ ก็ก็พอทราบมาบ้างครับนะว่าแบบว่ามีขึ้นในทวิตเตอร์อะไรอย่างงี้ครับใช่
อ่ะเอางี้ละกันฝากเนี่ยค่ะไหนๆเราเดบิวต์มาแล้วเนาะ
อ่า
เดี๋ยวจะได้มีผลงานอะไรให้แฟนๆติดตาม
ก็อันนี้เลยครับฝาก เอ็ม วี นะครับเพื่อนไม่สนิทนะครับวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ครับแล้วก็ ผลงานในอนาคตก็รอติดตามครับแล้วก็มี T-Pop Fest นะครับวันที่ สิบห้า นี้ครับ ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ